3เหตุผลสุด Challenge ที่คุณต้องวางแผนการเงินให้แม่ คุณเคยนึกภาพไหมครับว่าถ้าวันหนึ่งแม่ต้องการความช่วยเหลือทางการเงิน แต่คุณไม่พร้อม รู้ไหมว่าอะไรคือความเสียใจที่สุดของลูกหลายคนคำตอบที่ผมเคยเจอมานะครับก็คือการที่เราไม่ได้วางแผนการเงินให้แม่แต่เนิ่นๆ วันนี้ผมจะมาเปิดเผย 3 เหตุผลที่จะทำให้คุณต้องรีบวางแผนตั้งแต่วันนี้ ถ้าวันนี้แม่ของคุณต้องเข้าโรงพยาบาลกระทันหัน คุณคิดว่าคุณพร้อมรับมือแล้วยังครับ ผมเคยเห็นนะครับ ครอบครัวมากมายเลยที่ละเลยในเรื่องของการวางแผนการเงินให้แม่ จนกลายเป็นปัญหาใหญ่ในภายหลัง แต่วันนี้เราจะมาเปลี่ยนแปลงสิ่งนั้นกันครับ มาดู 3 เหตุผลสุด Challenge ที่คุณต้องวางแผนการเงินให้แม่ตั้งแต่วันนี้ครับ 1. เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง ค่ารักษาพยาบาลของผู้สูงอายุเพิ่มขึ้นเฉลี่ยมากกว่า 10%เลยนะครับทุกปี แต่การวางแผนล่วงหน้าอาจจะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดค่ารักษาพยาบาล และหากต้องเข้ารับการรักษาพยาบาล ก็อาจประหยัดเงินได้มากอย่างที่คิดไม่ถึงเลยทีเดียวทำให้แม่มีโอกาสได้รับการรักษาที่ดีที่สุด โดยที่คุณไม่ต้องกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ลองคิดดู